สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้นี่คุณอาทิตย์มีมากใช่ไหมฮะ
ครับ Free Fire ยินดีต้อนรับครับผม
ผมคุณชูเกียรติเอี่ยมสุขครับ
อุ้ย
ได้รับบัตรฟรีจาก Free Fire ให้มาดูลิเกในวันนี้ผมไม่น่าเชื่อเลยนะว่าโอ้โห Free Fire นี่จัดลิเกได้ยังไง
อ้าวที่จัดลิเกเพราะว่าเราจะเอาลิเกเนี่ยไปเป็นตัวละครในเกม Free Fire ด้วยครับ
เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะ
ใครที่เติม item เยอะๆจะได้รับบัตรรับเชิญครับผม
โอ้โหดีเลยครับผมได้นั่งตรงไหนครับ VIP อย่างผม
อันนี้ผมให้คุณนั่งแบบบัตร ringside เลยครับผมนั่งข้างหน้าเลยเลือกได้เลยครับจะนั่งตรงไหน
ผมขอด้านนี้แล้วกัน
ได้เลยครับได้เลยครับ
นะครับด้านนี้แล้วฮะลิเกนี่มันมีหลายคณะนะ
ถูกครับ
ผมนี่ชอบมากเลยลิเกจากตะพานหินอย่างเงี้ยลิเกกรุงเทพก็ชอบดู
ชอบคณะอะไรบ้างฮะ
อะไรฮะไอ้ ลิเกเงินเหรียญน่ะ
เงินล้าน
สมศักดิ์ภักดี
อ๋อ
บรรหารสิทธิ์หอมหวน
โอ้โหนี่เก่งมากยอด
สอนรามน้ำเพชร
วันนี้เป็นคู่แข่งของสอนรามน้ำเพชรครับ
เขาคือ
สอนเขียวเยี่ยวปั๊มเจ็ต
อันนี้เป็นลิเกใหม่
ลิเกใหม่ครับผมก่อนลิเกจะทำการแสดงครับเราต้องทำการออกแขกซะก่อน
ผมไม่ได้มาเที่ยวหมอนวดนะฮะ
เอาทำไมฮะ
ต้องมีออกแขกเลย
ออกแขกคือลิเกฮะก่อนลิเกจะเล่นต้องมีการออกแขก
อ๋อ มีออกแขกด้วย
มีฮะ
ดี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 
อ้าวเชิญบังเลยครับบัง เชิญบัง
เฮ้
คอนโดคอนโด
อะไรฮะอะไรคอนโดคอนโด
ทักไงเป็นการทักทายของ
เขามีแต่สรามสราม
อันนี้อยู่หรูแล้ว
แต่ว่าบ้านผมอยู่ที่คอนโด
โอ้โห
สลามแปลว่าการทักทายสวัสดี
ออกมาก็หาเลยคอนโดคอนโด
คอนโดคอนโด
ชอบชอบ
มึงคิดยังไงให้กูมาออกแขก
เฮ้ยนี่คุยกับใครฮะคุณคุยกับใคร
ผมคุยกับแฟนคลับของผม
อ๋อผมอยากจะฟังคุณออกแขก
โอเคงั้นผมจะร้องเพลงให้กับคุณ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับลูกค้าสำคัญของทาง Free Fire
นี่แขกจากสุพรรณป่ะฮะเนี่ย คุณร้องได้ไหม
ไอเฮ โซซิตี้ หนุ่ยหน้าฮีหน้าฮีหน้าฮีโชลิเก หนุ่ยหน้าฮีหน้าฮีหน้าฮีโชลิเกหนุ่ยหน้าฮีหน้าฮีหน้าฮี
เขามาด่าผมอะ
ใครด่า
มายืนด่านุ้ยหน้าฮีหน้าฮีอะไรเนี่ย
เขาไม่ได้ด่า
ผมไม่ได้ด่าคุณ
และอะไรหน้าฮี
หน้าฮีเนี่ยแปลว่าหน้าตาดี คุณต้องใจเย็นๆคุณอย่าไปใจร้อน
อ๋อเหรอ อ๋อ
หล่อมากหล่อไม้หล่อเกินความจำเป็น
อ๋อถ้าเน้นฮีเยอะๆนี่หล่อมากหล่อไหม
ถ้าเป็นฮีแปลว่าหน้าตาดีมากคุณหนุ้ย หน้าฮีหมา
ฮีแม่มึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ยไอ้จัน
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
มันด่าผมอะ
ใจเย็นๆผมไม่ได้มาด่าคุณ
หน้า ฮีมาฮีอะไรเนี่ยอะไร
ไม่ใช่หน้าฮีมาเนี่ยมันจะแปลว่าคนหล่อไปไหนมา
อ๋ คนหน้าตาดีคนหล่อไปไหนมา
คนหน้าตาดีไปไหนมา
เกือบมีเรื่องซะแล้วโทษที
คุณนุ้ยหน้าฮีควาย
นี่อันนี้หลอกด่าแล้ว
อันนี้ไปด่าเขาหรือเปล่า ไม่ได้หลอกด่าคนหน้าตาดีสบายดีไหม
เกี่ยวอะไรกัน หล่อมากหล่อไม้
หล่อมากหล่อไม้ นั่นนกอะไร มันเดิน
เดี๋ยวนี่ร้องเพื่ออะไรฮะ คุณร้องเพื่ออะไรครับผมให้คุณมาออกแขก
ผมมีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งผมต้องขึ้นไปเป็นพระเอกลิเก
แล้วทำไมไม่ไปเล่นเป็นพระเอกเป็นออกแขกทำไม
ผมต้องฝึกฝนกันก่อนพระราชา คุณจะรังเกียจไหมถ้าเกิดว่าคุณจะฟังผมร้องลิเกสักนิดหนึ่ง
ก็ผมฟังได้
ฮัลโหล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 
เดี๋ยวไอ้ฮโวฮโวฮโวนี่คืออะไรครับ
ลิเกพิจิตร
เขามีแต่เฮ้ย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 มาฟังกันก่อนมาฟังกันก่อนมีฮโวฮโวฮโวอะไร กูไม่เคยได้ยินอ่ะ
ผมกลัวจะเสียลิขสิทธิ์ฮะ
โอ้ยร้องไปเถอะลิเกก็ไม่คิด คุณร้องแบบลิเกพิจิตรใช่ไหม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวผมจะฟัง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลออกมาแล้ว สวายหลานชายแสวง พระเอกไฟแรง หน้าแดงพุ่งฉาน
ไม่เหมือนใน TikTok เลย TikTok เขาก็ลงทุกวันทุกวันมึงไม่ไปแกะเขาวะ
ต่อจากนี้ไป
โอ้ยพอเถอะ
กระผมจะเรียกลิเก
เอางี้เต้นแล้วเดี๋ยวก็ค่อยสรุปเรียกลิเก
โอเคได้
เอาแขกเลยครับ
เฮ้
โอเค แล้วตอนนี้ลิเกก็พร้อมแล้วออกมาเลย
เอสลามานาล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 า ปลาดุกกระดุกกระดิก พริกอร่อยดี
มึงจะดูกูโชว์อีกนานไหม กูเต้นโคตรเหนื่อยเลยเนี่ย
ไม่ใช่คุณเต้นเสร็จปุ๊บคุณว่าฮัลโหลโอเคไปดูลิเกก็เรียกเข้ามาแล้วคุณก็ลำออกไปอย่างเงี้ย ที่หลังอย่ารีบใส่ชุดเร็วสิเฮียจะได้เปลี่ยนกับกู ฮัลโหลโอเคแล้วก็ออกไป แล้วก่อน เอ้า
ฮัลโหลโอเคอยากดูลิเกเล่เข้ามา
ฉากแรกพบกับพระเอกหน้ามนคนหน้าหวานพระเอกนักลำ
นั่นนกอะไร
มันยังไม่ไปเลยอ่ะ
อ้าวมาทำไมอ่ะบัง
พระ เอกออกแล้ว
ออกแขกเสร็จแล้วไปเลย
ผมเนี่ยออกไปแล้วแต่มันเตะผมเข้ามา
พระเอกต้องออกแล้ว
โอเคพระเอกต้องออกแล้ว
ฉากแรกเพื่อการเสียเวลาครับพบกับพระเอกหน้ามนคนหน้าหวานเป็นพระเอกนักรำชัดชัยจำเนียนกุลครับผม ได้รับถ้วยมารยาทมาแล้ว
วันนี้นะ
นี่ฮะ อ้าว
จะเข้าไปไหนยังลำมานี่นั่งนี่
ลำมูนวอล์ก
อ๋อลำแบบวัยรุ่น
อ้าว
เสียงอะไรดังควากเลยฮะ
คุณน้าเล่นต่อไม่ได้แล้วฮะ
ทำไมจ๊ะ
วิกแตกฮะ
ไม่เป็นไรนั่งดีๆหน่อย
พอผมโผล่ออกมาจากฉาก สาวๆก็ทักกันเซ็งแซ่ แม่สาวคนนั้นสะกิดแม่ วันนี้พระเอกใช่ไหม ไม่ใช่พระเอกหรอกแม่จ๋า ผมคือ
ผมคือใคร
จี
จีปาจีนป่ะอย่าบอกนะ ใช่แกปะเนี่ยโอ้ยปิดแมสจำไม่ได้เลยจีปาจีน
สาวสะกิดแม่ ผมคือจีปาจีน
นี่ไงกูว่าแล้ว
จริง
เฮ้ยโอ้โหโชว์ลำโชว์ลำโชว์ลำเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่เกมเป็นอะไรเนี่ย
คุณน้าครับ
เฮ้ย
ขอบคุณคุณน้ามากเลยครับ
หนูเป็นอะไรเนี่ย
ถ้าผมไม่ได้คุณน้าช่วยผมคงตายแน่เลยฮะ
เป็นอะไรถึงเป็นอย่างเงี้ย
ผมเป็นลิเกอาภัพอับโชค มีโรคประจำตัวฮะ
เป็นโรคอะไรลูก
พระพายข้างสุกรครับ
อะไรครับพระพายข้างสุกร
ลมบ้าหมูฮะ
ทำไมไม่บอกลมบ้าหมูไปเลย
ไม่ได้ครับวันนี้ผมรับบทเป็นเจ้าฮะต้องใช้คำราชาศัพท์
อ๋อพูดราชาศัพท์อย่างตดเขาเรียกอะไรลูก
ว้ายตดคุณน้าพูดยังไงตีปากตีปาก อย่าพูดตดครับ
ไม่เรียกตดแล้วเรียกอะไร
เขาเรียกพระพายผ่านอาหารบูดฮะ
ที่ออกมาจากตูดเนี่ยนะ
คุณน้าพูดตูดได้ไงตีปากตีปาก เขาไม่ได้เรียกตูดครับ
แล้วเขาเรียกอะไร
เขาเรียกพระธราวดีฮะ
อ๋อพระธาราวดีที่ดันก้อนขี้ออกมา
คุณน้าพูดขี้ตีปาก เขาเรียกพระขนมหมาฮะ
พระขนมหมา
ใช่
อย่าพูดซะหน้าแดกเชียว
ครับผม
ที่ดันพระขนมหมาออกมาเนี่ย
ใช่ครับผมเขาเรียกพระสุมิตราฮะ
พระสุมิตรา
ครับ
ไม่เคยเห็นเขาเลย
อ๋อคุณน้าไม่ได้เห็นหรอกครับเขาโดนบดบังด้วยพระธราวดีครับ ถ้ายามใดเนี่ยพระสุมิตราเนี่ยเบ่งบานออกมาแสดงว่าเขาโดนคุกคามจากหลวงฤทธิ์ครับ
ฤทธิรงค์
ฤทธิ์สีดวงฮะ คุณนะฮะวันนี้ผมจะพระราชดำเนินนะฮะไปหาพระคู่มั่นครับ
อ๋อมีพระคู่มั่นแล้ว
ใช่ครับคุณน้า
อ๋อเดินทางปลอดภัยโชคดี
ขอบคุณคุณน้าครับผมไปก่อนนะคุณน้า
โชคดีเดินทางปลอดภัย
แล้วเจอกันคุณน้า เออเออเออเอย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 ไปแล้วครับ
แล้วมันจะเอิ่งเอ้ยทำไมวะ
ฉากต่อไปครับพบกับนางเอกสาวแสนสวย เป็นนางเอกสาวเสียงดีน้องซานิ ตีเน่
โอ้ซานิตีแน่ด้วย
ครับผม
ผิวพรรณสะอาดดีมาก
ลำก็สวยครับ
โชว์ร้องหน่อยนะ
ร้องหน่อยครับ
ไอ้แดง
เป็นไรอ่ะ
เสียงทำไมเป็นอย่างนี้วะกูฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ลิ้นไก่สั้นครับ
ลิ้นไก่สั้น
ครับผม
ไอ้พระเอกก็เป็นโรคลมบ้าหมูนางเอกมาลิ้นไก่สั้น
ใช่ฮะ
แล้วกูจะฟังมันพูดรู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมแปลให้
เอกแปลให้หน่อยนะ
แปลได้ครับ
เชิญจ้ะเชิญจ้ะ
เชิญจ้ะนั่งเลยจ้ะ
โอ้หน้าตาก็ดีผิวพรรณก็ดีลิ้นไก่สั้นน่าสงสาร คำแรกมาก็งงเลย
งงอะไรนะ
เขาพูดอะไร
เขาบอกว่าอวัดเอียอุนา
ให้มาแปลเสือกมาสั้นกว่ามันอีก
สวัสดีค่ะคุณนา
อ๋อ
หนูเป็นนางเอก
อ๋อ
อะเอ โออะแออูอัง
วันนี้หนูนัดแฟนไปดูหนัง
อ๋อ
อ๋อทำไม กูฟังรู้เรื่องแล้ว หน้าตาแบบนี้น่ารักแบบนี้ ชอบดูหนังรักโรแมนติกใช่ไหม
ไออ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบก็ต้องเป็นหนังบู๊
ไอเอา
ไม่เอามันต้องเป็นหนังตลก
ไอ
หนังตลกก็ไม่ใช่เอ้าแล้วจะดูหนังอะไร
อังอี
เป็นอะไรคุณนะดูหนังอะไร
หนังผี
โอ้โหลิ้นไก่ก็สั้นจะดูหนังผี
ใช่
แล้วจะไปดูเรื่องอะไร
แอแออูไออ๋อ
มันแอบอยู่ในหอ และอะไรแอบอยู่ในหอ
อี
พระผี อุ้ยทำหน้าตาพองน่ากลัวด้วย
ชอบดูไหมหนังผีคุณนะ
จริงๆอะเคยชอบดูทีหนึ่งแต่ว่าเวลาถ้ามันน่ากลัวมากน้าจะปิดเลยปิดตาไม่กล้าดู
มันน่ากลัวยังไง
มันทำหน้าน่ากลัวสิ
ยังไงไหนทำให้ดู
โทษนะขออนุญาตถอดแมส
เชิญนะ
มันจะมาบางทีนะมาแต่หัวกระไส้ผีกระสือแล้วมันแลบลิ้นยาวๆฉีกปากกว้างๆ หน้าผีบอกมันไม่จำเป็นไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดลูกไม่ต้องพูด
แล้วคนนี้เขามาทำไมอ่ะ
อ๋อวันนี้มารอคู่หมั้นเขาครับ
แล้วคู่หมั้นเขาอยู่ไหน
เอ้านี่เดินทางมาพอดีเลย
ฮะ เฮ้ยได้เลยลูก
รอทอรอทอรอทอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้
เออลาลาลา
ลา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 รอทอแปลว่า
อเออาไอ อาโอ
ออเออักเอออไอ อะไร
จะไปเคิร์ฟตามน้องเขาทำไมเรา
ก็ไม่รู้ไม่มาลอยหน้าลอยตาใส่กูอ่ะ
ขอบอขอบอขอบอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้เอ้ยลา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 ขอบอแปลว่า
โอโอเออาไอ
อะไร
อ๋อไออะอักเอออังไอ
ไม่ต้อง ให้เขาเล่นกันมึงไม่เกี่ยว
แม่นมันเข้าที่เดิมตลอดเลย แล้วพระเอกก็ดึงนางเอกเข้ามาในอ้อมแขน
ปึ๊บ แล้วก็ได้เสียกัน โอ้โห ไอ้เวรเอ้ย ชักตอนไหนไม่ชักเสือกมาชักตอนจะเข้าได้เข้าเข็ม นี่ล่วงไปนู้นแล้ว
โอเอฟอี
เจ็บฝี
เจ็บฝีโอ้เป็นฝีด้วย
เจ็บไหมแม่นาง
เอะอา
โอ้ยมาเดี๋ยวเราเป่าให้นะ แล้วข้าพเจ้าจะเดินทางพาพระคู่มั่นเนี่ยเข้าไปยังเมืองก่อนพระเจ้า
ไปยังเมือง
ใช่จ้ะ
อ๋อไปล่ำลาพระเจ้าตาด้วย
ถูกต้อง
ในขณะที่ทั้งสองกำลังพ่อรักกันอยู่นั้นเองเป็นเวลาเดียวกับที่
อันตรายกำลังจะมา
ดาวร้าย
ดาวร้ายกำลังเดินทางมาพบกับดาวร้ายคู่แฝด มันดุ มันโหด มันเหี้ยม
นี่เขามาประกวดนายแบบอะไรกันเหรอ ยังไม่ถึงเวลาเปล่า เฮ้ย นับถอยหลังเลย ห้าเฮ้ยเดี๋ยว ยุงยุงยุง จะกัดกูเหรอนี่จับได้ไหมดูสิฮะตัวผู้เหรอเด็ดปีกเด็ดปีกเด็ดปีกทำไงทำไงทำไงกินเลยกินเลยกินเลย ปั๊บอุ้ย แมงวันเหรอตัวผู้ใช่ไหมนะ ฮะ
เด็ดปีกเด็ดปีกเด็ดปีก
เด็ดปุ๊บนี่ปิ้ง เหี้ย กูแม่งโหดจับแมงวันชักว่าวเฮ้ย
เวลาเดียวกันที่โจรป่าได้พบกับพระเอก
อาบานพี่ พ่อ
อุ้ย อุ้ย สุดยอดเลยเหน่งโอ้ยขอจับมือหน่อยโอ้โชคดีวันนี้มาเจอลิเกอังกฤษ
อังกฤษไหนมันเป็นใบ
เอาไอ้นี่ก็เป็นลมบ้าหมู นางเอกก็ลิ้นไก่สั้นครับไอ้นี่เป็นใบ้
ตัวโกงเป็นใบ้
ไอ้สัตว์กูดูต่อจะบ้าไหมเนี่ย
ดูต่อมันแน่นอนฮะ
นี่ Free Fire เอาอะไรมาให้กูดู
อะไรมานะ
ไอ้นี่เหรอ
อะไร
อ๋อคนดูครับ
เอาอูนี่มาแล้วอะไรวะ
ดูน้องไม่ได้ครับผมต้องนั่งดูนี่ผมมีบัตร
เฮ้ยโอ้โหที่มันมานี่ อะไรมานี่
อ้าวเขาจะไล่ผมไปไหนนะผมไปไม่ได้ผมลูกค้าพี่พี
เอาหูทำไมอะไร
เอาไปมึงก็ไปเองดิ
เอาหูทำไมมานี่
ไอ้ที่ไปยืนไกลตัวเหม็นที่หายเลยมึงอะ อะไรของมึง
ปะทูอะไรวะไอ้
ไอ้นั่นดูไอ้เนี่ยให้มันจะฆ่ากูพี่ผมร้องเลย
เอาหูทำไม
ไอ้นี่ท่าทางน่าจะคุยรู้เรื่องไหน
เอาไปแบบ
ครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ทำไมพูดเหมือนไอ้ตัวนู้นเลย
อ๋อเป็นใบคู่เลยฮะ
ใบคู่
ใบคู่
เอาบา
แต่นี่สำรวมหน่อยมีมารยาทสวัสดีครับ
เอาอาเพราะว่าเอาเบาว่าโอ้อาโอ้ยโอ้โอ้อาเอาไปเอาเอวีเอลโอเอ โอ้ยอ่ะ
เฮ้ยมึงด่าอะไรกูเนี่ยเฮ้ยมึงด่าอะไรกู
ใจเย็นคุณนะไม่ได้ด่า
ไม่ด่าเนี่ยมึงหูไว้ครับอะไรเนี่ย
เขาอวยพรให้คุณน้ารวย
มึงหูไม่หาเรื่องหรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะเขาพูดงี้จริงครับ
จริงเหรอ
ผมอยู่กันมาประจำฮะ
บาย
โอเคไม่ถือ
อวย
โอเค
ไอ้อวย
ไอ้นี่จะลิ้นไก่ท่านไม่ต้องอวยพรนะเยอะ เดี๋ยวใช้ไม่หมดเงินใช้ไม่หมด
เอา
อะไร
อย่ามานี่
เอาลงมานี่
กูก็ฟังไอ้นี่ไม่ออกไอ้เหี้ยนี่ก็แปลมั่วไปหมด กูจะโดนมันแทงไหมเนี่ย
เอาดู
ดูครับ
โอ้ยมันไม่ต้องการแล้วโอ้เอ็กซ์
ด่าแม่กู
เฮ้ยบอกลิเกเด็ดแน่
เอ็ดแอร์เนี่ยนะ
เอ็ดแน่
เด็ดแน่
เอ็ดแน่เนี่ย
เก่งเก่งแน่
เอ็ดแน่
สนุกแน่
เอ็ดแน่
มันแน่
เอ็ดแน่
อะไรวะ
เขาด่าแม่ครับ
โอ้ยเหี้ย ไม่ต้องแปล เขาหัวเราะ
ไม่ต้องแปลฮะอันนี้รู้
เอาหูดิมันอะไรปะ
ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผล แต่อยากรู้เหลือเกินมันพูดอะไรอ่ะ คือไม่รู้เลยมันพูดอะไรฮะคุณน้า ไม่นางเจรจา
เอา
เอาโวยเอาโวย
มาโอยเอาโอยเอาเอาเอาโอย
เดี๋ยวโทษนะนี่กูมาดูลิเกลิซ้ำซ้อนหรือไงเนี่ย อ่ะกูดูจะดูที่มันจะใส่บทบาทกันได้ไง
เอาไม่ได้เอา
อาโวยอาบา อาโอ บาอาโออาบาเอาโอบาโอเลยบา โอบาโออาโอ โอเลยบาอาโอโออาอา
โอ้ยเหี้ย
อะไรคุณนะ
กูไม่เข้าใจกูทนดูอยู่ได้ยังไง แล้วมันเศร้ามันโศกอะไรตรงไหนเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นผมต้องแหล่สู้คุณนะ
เฮ้ยไม่ได้รบกันด้วยมีดเหรอ
ใช่
แหล่สู้
โอ้โห โอ้โห
หนูไม่ต้องให้พระเอก ขยันร้องซะด้วยมึงเนี่ย
บอกให้มึงไปจงรีบกลับไป ไม่ งั้นมึงตาย กลายเป็นผีวันนี้ชีวิตต้องหมดมาลายบอกให้ ไปนะ
เอาแล้ว
อาโบเอาไว้เอาเอาไว้โบลาโบลา
อย่ายอม อย่าไปอ่อนข้อ
มาแล้วเอาเอามามา โอ้ย อาโบลาอาโบเอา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 ไปอ่ะ
โอ้ย เฮีย ไอ้สัตว์ออกไปเลย ไป
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ